สวัสดีทุกคนมาเกิดสะพอนแต่บ่เห็นเราซับ <c oughs> นั่งบ่อยู่ <c oughs> นั่งไปนอกเราซับมาหาคนดังเนี่ยซาบัญญัติบค่ษามาอีเกิดสะพอนแต่ว่าเราบปอยู่ซับปั๊บเป็นสาไว้น้ำด้วยพี่น้องเกิดสะพอน สะพนสนสนอนที่สางหน้ำมาสร้างตาชิโคนโตมันจะต,ตายขาหลอซะเนี่ยบ่มันมันเลิกพูดเลิก m พศเพียงีเพียมแพมนดางเนาอืมให้ได้ลดเพิ่นไอ้น้องจับกล้องให้แม่นะภาตามข่อยมาภสิเบิงบ่งเอาไปเบิร์ดสพอน ขึ้นไมด้ป้าขึ้นมาสะพานแะครับเพี่วนบันขีบันขีได้เลยขึ้นด้วยสายไงครับบังดูตายโบเห็นเราเราโบอยู่ป้านงปะเ็นแต่สั่งแปลงเฮือนตายแหละโบอยู่ใส่เสือเราเฮนจะเสือเราเฮนจะเสือเรา เมือ่อก่อนสพอนไปอยู่ตะเจ้าหัวเนาะสบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องทุกคนตะเจ้หัวมางานที่สมารเลยกะไกามาทางสะพสอนเลยก็กายม,ายกมาเวนลินสพอนโบห็นเราเราไปเล่เราไปนอกแล้วเจอตัวคนดังเนี่ยขนาดพี่นอ้องก็ซ้ำอีกก่อนเนาะพบพอกันมือนหะน้าสซรามาเราใหม่เคไปพ้า